เอาไหมเอาไหมถ้าเอามุมไกลมุมไกล
เร่งแล้วบ่
เร่งแล้วครับเร่งแล้วครับ
โอ้ไม่
เฮ้ย ครับเมื่อนี้กับท่านเรขายมทูตท่านเต๋อครับพี่น้องครับกะ เพิ่นจะมาล่องกำลังอีครับว่า ละแห้งซ้ำเลือนะ โอ้ เอ้ยเหลือ
มันมาจากเรือนี่น่ะ
เออ ตัวนี้น่ะ
ควันดำบ่
ไม่ว่าเป็นเงินเป็นทองเด้ ว่าเป็นเงินเป็นทองเด้โอ้ได้จากบาท
40 บาทครับ
เดี๋ยวนี่เบอร์หนึ่งนี่
ไม่
โอ
มาแล้วรถคันนี้ก็ได้ครอบครองคนนั้นรวย
้
ได้ดีกว่า รถคันนี้ก็ได้ครอบครองคนนั้นรวย เงินฟ้องออก
โอ้ สตาร์ทมาเป็นเงินเป็นทองเลยตัวนี้แม่
มั่ว
พี่ลึกแต่ว่า
ที่มันเป็นหนู มันเป็นหนูครับ เงินเบอร์เช้า
โอ้คือหมานแต่ว่า
โอ้
ได้จากเบอร์ได้จากเบอร์
สามเบอร์ครับ
โอ้
สามใบครับ
โอ้หมาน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 
หมันเงินหมันทอง เร่งแล้วบ่
เร่งแล้วครับเร่งแล้วครับ
โอ้ไม่
เฮ้ย ครับเมื่อนี้กับท่านเรขายมทูตท่านเต๋อครับพี่น้องครับกะ เพิ่นจะมาล่องกำลังอีครับว่า ละแห้งซ้ำเลือนะ โอ้ เอ้ยเหลือ
มันมาจากเรือนี่น่ะ
เออ ตัวนี้น่ะ
ควันดำบ่
ไม่ว่าเป็นเงินเป็นทองเด้ ว่าเป็นเงินเป็นทองเด้โอ้ได้จากบาท
40 บาทครับ
เดี๋ยวนี่เบอร์หนึ่งนี่
ไม่
โอ
มาแล้วรถคันนี้ก็ได้ครอบครองคนนั้นรวย
้
ได้ดีกว่า ยังไม่มีใครได้ครอบครองคนรวยบอกเลย เงินฟ้องออก
โอ้ สตาร์ทมาเป็นเงินเป็นทองเลยตัวนี้แม่
นวด
พี่ลึกแต่ว่า
ซีนมันเป็นหนู มันเป็นหนูครับ เงินเบอร์เช้า
โอ้คือหมานแต่ว่า
โอ้
ได้จักเบอร์ได้จักเบอร์
สามเบอร์ครับ
โอ้
สามใบครับ
โอ้โหหมาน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 
หมานเงินหมานทองผู้
หาหมู่คนเก่า บ่ทันได้เห็น
ฮะ
คือไม่เอาปูนเลยเพื่อแม่เพื่อกู ดันแก
โอ้ยาก
ยากไว้ก่อน
กับสวัสดีครับพี่น้องป้องปายของบ่าวดมลูกดก official ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครับพี่น้องครับมื้อนี้
เพิ่มก่อน
อยู่ในสภากาแฟยามเช้าๆครับพี่น้อง ท่านเต๋อเลขายมทูตก็มาซ้อมสตาร์ทรถไถอีกแล้วครับมื้อนี้ก็ได้
ยาเขา
เฮ็ดหน้าไป
หน้าเลย รถนี้แล้วผู้หญิง
มันยอกหรอก
ส่งยาว
หน้าเหลืองเหรอ
ๆย่าง
ถ้าเหลืองแล้วได้แห้งมา
ส่ง
แล้วโลด
ใหญ่หมุนกะติ
บรรยากาศยามเช้าๆครับพี่น้อง หัวหน้าสิงขวานครับพี่น้องย่างกระทะนั้นเลยได้ครับ <laughs> ย่างกระทะเงี้ยงเลยได้พี่น้องเอ้ย คุณส่งติดอยู่ดินี่
ไม่
ฮะ
ไม่เลยน่ะ
ติดอยู่ดินี่ฮะ
ไม่ เลยน่ะ
เลิฟอยู่
ใบเศร้าทั้งนั้นเลย
โอ้จงใจหนูคาบเงินเอาไปไว้เลยนี่ โอ้เจะพ่อติดยากวะ
เศร้าเด้
ว้าย
โอ้เก็บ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 โอ้
พ่อสามใบ
โอ้แน่นอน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 
แม่เงินนี่ดิจ้ะ
แน่นอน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 
จำหมด
ใส่ปลา
แม่นไผเอาตักไปหยัดเลยบ่แม่น
หนูคาบเขาไปไว้ได้เลย
คุณบ่
นี่ควันดำบ่ ไม่
มีคนเอาหยัดเลยนั่นน่ะ
โอ้หนูคาบเขาไปได้ดิปลา
ถึงนี่
หนูคาบเขาไว้
คนนั่นล่ะ
หนูคาบเขาไว้ได้
มันหลาย
หนูมีห้อยแล้ว
หนูคาบเงินเขาไปไว้
เป็นร้อยแล้วไป
โอ้จักใบหั่นน่ะ
สี่ใบ
โอ้ โคตรแท้โคตรแท้
ผู้นี้คือยิ้ม
ฮะ
ก้อนหมูบ่
โอ้แล้วมาติดที่มาเนาะ
เออ
โอ้
ผมติดรถเป็นเงินเป็นทองได้ครับ
โอ้ย รถหมาน รถหมาน
80 บาทก็ได้ครับ ผมติดรถนี่นะ
รถหมาน รถหมาน
มันละอ่อนจะตัวไอ้เก๋เลย
เออ
ตัวติดไปเช้าแต่ได้เงิน
หมาน แต่ว่าอันนี้ติดมันสตาร์ทไม่ได้
แต่พ่อมันจะตัดยากด้วยเนาะ อัน เงินมันอัน เงินอันพอมันเนาะ
คนก็หมาน รถก็หมานละหมาน
บ่แม่นได้ดมมือบ่แม่น
มันมาแต่ไสซั่นน่ะ คือว่าเสื่องเมียไว้บ่
บ่แล้ว
ผู้ใดเอามาเสื่องไว้
ปกติอยู่บ่คนคู่มือ
เฮ้ย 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 เต็มนี่สิมันสิบ่อยู่นี่บ่
ว่ามาเสียลูกน้องเสีย คิดว่าเขาเรายิงลูกน้องเจ้าเนาะ
ล้างน้ำ
เร็วโลด รอบบ่ได้ตัวนั้น
อยู่ในกำลัง
รอบมันโรยซ่าซ่ากว่าตัวหลายบ่
ถนัด ถนัดซ้าย
เออ ยังค้าง
สร้าง แต่ว่ามันอยู่ในรอบมือเขานี่
ไม่ ยังอยู่บ่
โอ้ มัน
ออกบ่เบิด มันออกบ่เบิด ออกบ่เบิด ออกบ่เบิด โอ้
เร่งก็นี่มันคือบ่ดังก็นี่บ่ ต้องตรวจสอบหมายเลขลูกที่เขา
สตาร์ทจะเป็นเงินเป็นทองครับพี่น้อง สตาร์ทเป็นเงินเป็นทองครับวันนี้
ว้าย โอ้ เงินเพิ่นนี่นะ โอ้ย
เฮ้ย
เงินไปเลย
โอ้ หมาน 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 โอ้ เพื่อได้เก็บก็เป็นของผู้นั้นแล้ว หมาน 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 หมาน
เก็บนั่นใดเอาไปทำบุญ อย่าเอาไว้
โอ้ คือเจ้าห่อ
บ่มีประโยชน์
ตัวที่ 10 เช็คทำความสะอาดบ่
เอาไหม เอาไหม ถ่าย เอามุมไกล มุมไกล นะครับ สำหรับคลิปนี้อยู่ดีมีสุขทุกท่าน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์เด้อพี่น้องเด้อ มีความสุขทุกท่าน สวัสดีครับ